ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับผม ตอนนี้เราก็มาในของเว็บไซต์ใหม่นะครับผมก็คือเว็บไซต์นี้ออกมาสักพักแล้วแหละเนาะก็มีคนทำแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามีใครถอนได้หรือยังเนาะโอเคนะครับผมเว็บไซต์นี้ก็ทำงานเหมือน อ่าไลฟ์ที่ที่ไลฟ์ประมาณพวกนี้แหละนะครับผมคล้ายๆประมาณพวกไลฟ์แชร์ประมาณนี้แหละ ก็ห้ามลงทุนก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปวิธีในการสมัครกันเลยนะครับผม ให้ทุกคนนะครับผมไปตรงที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับผมมันจะมีให้เรากรอบนะครับผมเนาะก็คือให้เราส่งประมาณนี้นะครับผม ก็ให้เราใส่เบอร์โทรนะครับใส่เบอร์โทรแล้วก็ อ่ารหัสเชิญเนาะ ใส่รหัสเชิญนะครับผมถ้าใครยังไม่มีรหัสเชิญก็รหัสเชิญใต้คลิปของผมได้หรือว่าจะกดลิงก์มามันก็มีรหัสเชิญหรือว่าจะเอาของเพื่อนๆพี่ๆยังไงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับผมนะ คือเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดส่งอ่า เอส เอ็ม เอส นะครับผมเดี๋ยวเขาส่งรหัสมาให้เราแล้วเราก็ทำการใส่รหัสนะครับผม ส่งปุ๊บแล้วก็ใส่รหัสนะครับผมเสร็จแล้วก็ให้กดคำว่าลงทะเบียนแค่นี้นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วนะครับ แต่ว่าผมได้ทำการสมัครไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้ากันเลยนะครับผมขั้นตอนในการเข้าก็อย่างเช่นก็ ใส่เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านของ ตัวเรานะครับแล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ระบบก่อนเลย พอเข้ามาสู่ระบบแล้วนะครับผมก็คืออย่างแรกที่ท่านผู้ชมจะต้องทำจะต้องทำก่อนเลยก็คือมาตรงตรงที่หน้าของฉันนะครับผม มาตรงที่หน้าของฉันนะครับแล้วก็มาตรงหน้าของฉันเสร็จแล้วให้มาตรงที่ ผูกโจงบัญชีนะครับผมให้เรามาผูกบัญชีนะครับ ให้ท่านผู้ชมทางการมาผูกบัญชีก่อนนะครับผมเพื่อเวลาทำงานจะได้ทำงานนะครับผมจะได้ทำงานได้นะถ้าไม่ผูกก็ทำงานไม่ได้นะครับผม มาปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีให้เราส่งรูปนะครับผมรูปหน้า TikTok ของเราเลยนะครับผม ส่งรูปหน้า TikTok ของเราเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นหน้า TikTok ของผมนะครับผมก็ทำการส่งรูปไปแล้วก็มันจะมีให้เรากด refresh อะไรพวกนี้เลยนะครับผมมันจะมีให้เรากดพอเราส่งรูปหน้า TikTok ของเราไปแล้วนะครับผมมันจะมีให้เรากด refresh อะไรพวกนี้เลยนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับผมเราสอบมาแป๊บนึงทางแอดมินเขาอนุมัติแล้วเราถึงจะมาสามารถทำงานได้นะครับผมเนาะ ส่วนในการทำก่อนที่เราจะไปทำงานก็ประมาณนี้ก่อนครับผมส่วนในของของการทำงานเราก็มาตรงที่ ศูนย์งานเลยนะครับผมมาตรงที่ศูนย์งานนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมกดไปเลยนะครับแล้วมันก็จะมีให้เราตรงนี้คือใส่ฟรีนะครับผมส่วนข้างล่างนี้ไปก็จะเป็น อ่า ใส่เติมเงินแต่ว่าผมไม่แนะนำให้เติมเงินนะให้แนะนำว่าให้ทำฟรีไปก่อนนะผม ส่วนการลงทุนอะไรพวกนี้มันมีความเสี่ยงนะครับผมแล้วแต่ว่าจะลองจะยอมรับความเสี่ยงได้ไหมเนาะเพราะเว็บพวกนี้ฟรีๆไปเปิดอะไรพวกนี้ก็ผมแนะนำว่าให้ทำฟรีนะครับ โอเคส่วนในของการทำงานก็กดรับเลยนะครับผม กดรับเลยก็รอแป๊บนะครับแล้วก็รับเลยนะครับผม แล้วก็รับเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมให้ท่านผู้ชมมาตรงที่ภารกิจนะครับผมหรือว่ามาตรงบันทึกอะไรประมาณนี้แหละ มาตรงบันทึกนะครับผมพอเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมมาตรงบันทึกนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับผม แล้วให้เรากดว่าอัปโหลดรูปภาพนะครับผม ให้กดไปนะครับผม อัปโหลดรูปภาพแล้วก็เก็บกล้องนะครับผมใส่รูปภาพมั่วๆไปนะครับผมไม่จำเป็นต้องกดลงกดลิงก์อะไรไปมากนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับผมอ่า ส่งเพื่องานให้เสร็จสมบูรณ์อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็กดส่งไปแค่นี้แหละนะครับผมแค่นี้นะครับผมก็งานก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำงานเหมือนเหมือนกันเลยนะครับผม อ่าไม่จำเป็นต้องไปกดลงกดไลค์ TikTok อะไรครับผมกดปุ๊บมีรูปอะไรรูปมั่วๆก็ส่งไปเลยนะครับกดบันทึกนะครับผมแล้วก็กดส่งงานอ่าก็แค่นี้เลยนะครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับผม ส่วนในการตรวจสอบไวไหมอันนี้ก็จะช้าหน่อยเนาะ อันนี้ก็เขาจะตรวจสอบงานของเราจะช้าหน่อยนะครับผม ก็ส่วนในของการทำงานก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมส่วนท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนอ่าใครที่อยากมาทำก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมเนาะแล้วก็รหัสแนะนำอยู่ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวเรามาตรงข้อมูลส่วนตัวก่อนนะครับผมเนาะ ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับผมเข้าไปปุ๊บนะครับผมให้เรากดไปที่ระยะการศึกษาของฉันนะครับผมให้กดไปนะครับเราก็ให้เรา เลือกธนาคารบัญชีธนาคารที่เราสามารถถอนได้เลยนะครับผมอย่างเช่นของผมเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมก็เป็น เอส ซี บี นะครับผมก็เป็นตรงนี้เนาะผมก็เลือกไปนะครับผมเนาะ ธนาคารก็ผมเป็นนี้ส่วนท่านผู้ชมธนาคารอะไรก็ให้เลือกนะครับผมถ้าไม่รู้ว่าเป็นธนาคารอะไรก็เราแคปหน้านี้ไปแล้วก็เอาไปแปลใน Google Chrome ก็ได้นะครับ โอเคครับผมเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับผมแล้วก็ใส่ใส่เลขบัญชีธนาคารแล้วก็ ชื่อนะครับผม ชื่อของเรานะครับผมถ้าเราจะทำการถอนเราก็ใส่ชื่อจริงของเราไปเลยนะครับแล้วก็เลขบัญชีธนาคารของเราเลขอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะครับผม ก็มีประมาณแค่นี้นะครับของการผูกบัญชีพอเสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนทำการตั้งค่าข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ของผมก่อนนะครับ โอเคพอเราทำการตั้งอะไรข้อมูลการบัตรธนาคารธนาคารอะไรพวกนี้เราตั้งเสร็จปุ๊บนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็คือเมื่อกี้ผมทำงานทำงานก็คือมันสำเร็จแล้วนะครับผมเนาะมันก็สำเร็จเงินก็ขึ้นมาที่เจ็ดสิบสองบาทแล้วนะครับผมเมื่อกี้สี่สิบแปดบาทเงินขึ้นแล้วส่วนถ้าเราจะทำการถอนเราต้องกดตรงนี้เลยครับผมทองตรงนี้ก็ได้นะครับผม กดปุ๊บมันก็จะขึ้นประมาณนี้หรือว่าเราจะมาตรงที่หน้าหลัก หน้าหลักแล้วก็มาตรงที่นี้นะครับผม การจัดการยอดดุมประมาณนี้แหละนะครับผมให้คลิปตรงนี้ไปนะครับ กดไปเลยนะครับผมเงินก็ประมาณนี้กดไปปุ๊บก็จะเจอหน้านี้เลย ส่วนในการถอนผมก็ยังไม่รู้ว่าถอนจำนวนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวลองสักประมาณเจ็ดสิบสองบาทแล้วกันได้ไหม กดไป ไม่ได้นะครับผมคือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบบาทครับผม ถ้าถอนได้สูงสุดก็เจ็ดร้อยสี่สิบสี่บาทนะ ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมเนาะขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยสิบบาท โอเคว่า วันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใคร อยากลองมาเล่นหรือว่าลองหาเงินว่าถอนได้จริงไหมก็ เว็บนี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็รหัสแนะนำนะ ถ้าใครอยากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารเว็บใหม่ด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย